โอเค
ไปเลยพี่ไม่มีอะไรให้ซื้อมั้งไม่มีอะไรให้ซื้อป่ะพี่
management
โอ้ผมว่ามีเพียบเลยพอเล่นจบมาก่อนช่างมันไปเถอะ
ก็ พี่ไม่มีอ่ะพี่มีแต่ herb กับปืนกลแล้วก็ปืนปกติ
เออผมจบมาก่อนไงมีครบแล้วไม่เอาไม่ซื้อ
ก็พี่ ไม่เป็นไร อ่าฮะพี่ก็ไม่เอาอ่ะมันครบคือไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะแยะไงไปเอาข้างหน้าก็ได้ปืนไม่ต้องซื้อเพราะปืนมีดอกให้ทุกอันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ระบบร้านค้าเกมนี้ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่
แต่ยังกะว่าอีพ่อค้า
กดชัตเตอร์ซื้อของ
นั่นมันสมจริงตรงไหนถามจริง
เอ้ยแต่ภาคสี่นี่สมจริงอยู่นะ
แต่
ตรงที่พ่อค้าโดนยิงตายได้
คือ มีพ่อค้าคือพ่อค้ามันก็ไม่สมจริงอะแต่ว่าก็โอเคอะมันเจ๋งดีพี่ว่าพี่ชอบเหมือนกันพี่พ่อค้าฮาดี
Come on!
Come on
มาเป็นชาติ
ต้องสั่ง
Go!
Go
Go
Wait!
Wait
Okay, come on, come on, come on!
Come on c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 ome on
เฮ้ยนี่พี่ดูนี่คือวิธีการเรียกพวกแบบใหม่ดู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 นี่นี่
ไหน
ดูดูครับ
อ่าฮะ กดไงอ่ะ
กด X เอ้ย มันกดตัวอะไรนะที่มันเป็นท่าตันอะรู้สึกว่าใน PC จะกด X พี่
ท่าสตันเหรอสตันไหนวะ
ใช่ท่าตันท่าตัน <laughs> ไม่ใช่สตัน
ท่าตันตันไหนวะ
ตันแบบเป็นท่าแบบ X ในเกมนี่ไง
มีเหรอวะเดี๋ยวนะ
ลองกด X เลยพี่กด X อะ
ไม่มีพี่ใช้จอยบอกแล้ว
เอาก็ลองกด X ในคีย์บอร์ด
Come on.
ไปเถอะไปเถอะ
อ๋อมันปุ่มอะไรวะนึกไม่ออก
อืมรู้สึกว่าในจอยมันสุ่มให้เปล่า
ไม่รู้ ในจอยมีไหมวะ
รู้สึกยังไม่มีนะ
นั่นไหนรู้สึกจอยยังไม่มีนะโอเคเราไปเก็บของพี่ยืนรอ จุ๊บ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 เฮ้ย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 
กลัว
รัวมาก จุ๊บจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอเคเข้าเป็นต่อ
เอา โค้ดเวิร์กโรนิก้า
ซ้ายซ้ายไม่มี
เอ้ยลืมไปนี่ต้องให้เขานำ
เอ้ย
ไม่ได้แล้วลูกน้อง
มีเรื่อง มีเรื่อง
กระสุนปืนผมน้อยกว่า
เอาไปเถอะขี้ยิงทิ้งยิงขว้างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการยิงนี่ถนัดนัก
โอ้พี่เล่นเล่นภาคไหนก็ยิงได้ว่ะ
กระสุนเหลือจะตายกลัวกระสุนหมดทำไมเกมเนี้ยไม่ขาดแคลนหรอก
ไม่ขาดแคลน
ควักถังขยะเปิดถังขยะก็มี
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องสำรวจก็ได้นะอ๋อ
ไม่เป็นไรสำรวจเอาเท่ไปงั้นแหละ
เออสำรวจเถอะได้ปืนนะ
บันได อือฮึ
ไป
ไปฮึ ขึ้นไปให้งงไปงั้นแหละ
แล้วก็เดินเล่น
แล้วก็ลงมา นั่นแหละ
ไม่ใช่ละดูก่อน
อ่าฮะมีกุญแจ
แกจุนครับ
อ่าฮะ
เอ้ยมีกระสุนลูกซองเอ้ยไม่ใช่กระสุนปืนกลเนี่ยที่ร้านกลางแกช่างมันเถอะ
สวัสดีป้า หักคอกรอบ
เอาเปิดซิงคนแรกเลย
เปิดเลยฮะ ลาก่อนป้า
เอา
เอ้ยเผลอ
เอ้ยกระสุนปืนกล
กดผิดปุ่มอ่ะเอาไป
อ่ะเนี่ยหลังพี่หลัง
ไม่เป็นไร
ยิงแม่งเลยแล้วกันยิงแม่งเลยแล้วกัน
ยิงก่อน นะกดผิดอีกแล้วลืมไปไม่มีปืนกล
ยิงตูดซ้ำ ยิงตูด อ้าวตาย
ปืนกล
โอ้ตัวยิงตูดตาย
อ่ะเอาไป วิ่งมาตั้งไกลเพื่อให้กระสุน
กดปุ่ม B มั้งพี่
อ่ะรีบลงมาเถอะ
Xbox เปล่าพี่ Xbox เปล่า
อ่ะฮะใช่
Xbox ก็เป็นปุ่ม B อ่ะ
ครับรู้อยู่ฮะกดอยู่บ่อยๆ
เอ้ยเชี่ย หยาบเลย
อ่ะเก็บ
หลุดคำหยาบเลย
ดีเชสเกิดอะไร ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้ไปนานแล้วอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าจะตกไปพร้อมกับเครื่องบินแล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยเขาซ่าเขาซ่าเขาซ่าดักยิงแม่งเลยแล้วกัน
กระสุนออกมา
<laughs>
ก็จะ
เอาเฮ้ย รีบจังเลย
จะจูบทำไม
เตะ
Thanks
แตงอะไร
ยิงเข่า หักคอ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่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 
เตะได้
<laughs> ล็อกคอไว้ก่อนอย่าพึ่ง
ถ้าเกิดพี่เปิด friendly fire นะเตะหน้าคิดเต็มเต็มเมื่อกี้
อ่าฮะเอา
เฮ้ยเฮ้ย
มีใครเข้ามาเอาไปไหนละอยู่นี่
ง่วงง่วง
กระทืบไม่ทันโอเค
ง่วง
แหมรีบจังนะพวกนี้รีบตายกันจังยังไม่ทันได้คอมโบอะไรเลย
ไปเก็บกุญแจ
ไปขึ้นไปเก็บอ่าฮะ
ผมไม่ต้องเก็บ อ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากได้กระสุนปืนกลเนี่ยกุญแจช่างเถอะ
แล้วพี่ก็จะเจอศัตรูมาลุม ไปเจอศัตรูมาบุก
เอาคิดประโยชน์ส่วนตัวไว้ก่อน ไปเก็บกระสุนปืนกลไปละบาย <laughs> เฮ้ยระเบิด
สูตรพี่ อ่าฮะเก็บมา ไม่ใช้ก็พี่ สวัสดีป้าป้าสวัสดี หัวเราะหัวเราะ
ไปพี่ไอ้โดนยิงไปอ่ะ เดี๋ยวยิงช่วยจากด้านบนแล้วกัน
ดีมากดีมากดีมาก
เฮ้ยรู้สึกพี่ไม่ให้ยิงเลยนะ
ก็ไม่ต้องยิงไงยิงเข่าก็พอยิงตีนก็ได้อ้าวไม่โดนอีก
ยิงเข่า หลังแอนยิงหัวซ้ำ
ล้ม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 อ้าวตายซะละแม่ไม่น่าเลย
ฮ่า การทำให้คนได้เก็บสิ่ง
เรียบร้อย
ระบบช่องเก็บของมันแบบ real time
เชิญลงมา กระสุนปงปืนไม่ต้องเก็บไปเยอะ ยิงที่ยิงขว้างบ้างก็ได้กระสุนปืนกลน่ะ
ผมไม่มีดิ เฮ้ยเปิดประตูทำไมอ่ะเฮ้อ เย็ดอันนี้จริงถ้าเกิดพี่เจอนะพี่เก็บมาให้แล้วค่อยมาให้ก็ได้เก็บเอง
แด่ แด่ <laughs> ฟันตะลุกง
เฮ้ย
ยิงหัวแตกยิงหัวแตกหัวแตกไม่แตกอ่ะ
เอายิงเอายิง เอาปวดหลังปวดหลัง
ยิงช่วงแรกยิงศัตรูแล้วหัวไม่แตก เสียดายนั่นจริงที่หัวแตกได้
หลังหลังนี่ยิงเพะเพะเพะ
อ่าฮะ สวัสดีลุง
เซอร์ไพรส์เลยว่ะ
อุ้ยจะบินบินจะ
ลุงบิน บินแล้วก็
ส้นตีน แจกตีนไป
ผมแทงอะไรเนี่ยแทงพื้นเหรอ
อ่าฮะ แจกตีนไปเรา
อัง
มันมีใครอยู่ข้างๆ เอามีจริงด้วยเว้ย ยิงเข่า
นี่
นั่นแหละ
เออ
เจียนคอมันซะ
ปัก คอ
ดีมาก
เราดักเก็บคิวเราเป็นพวกชอบลาบ
อ่าฮะ
ตรงนี้เล่นฮอนมากไป
<laughs> อันนี้มีตรานั่นไงเห็นละ มือไม่นิ่งเรียบร้อย
เก็บกระสุนลูกซองให้พี่เนี่ย
จะเอาซอยพี่ใช้ลูกซองเหรอโอเคเดี๋ยวเอาลูกซองให้พี่ได้
อ่ะ ก็ผมมีปืนกล แย่งหมดได้ไงเฮ้ยเฮ้ยพี่ไปไหนเนี่ยผิดที่แล้ว
ฮะอะไร
นี่
ไปไหน
ลงมาเข้าบ้านได้ครับอย่าขึ้นไปฮะ
ไหน
นี่ครับ
มันไปเอาอีกที่ไหมเหรอปืนลูกซองอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยล่าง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 
อยู่ล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างเอาทำไมพี่ขึ้นได้วะ
ก็บันไดมันขึ้นตรงนี้ลูกซองอยู่อีกที่นึง
นี่ต รงนี้มาเอาของก่อนเนี่ยมี first aid
เอาอะไร โธ่ first aid ไม่จำเป็น
เนี่ย first aid
ลูกผู้ชายตัวจริง no use first aid
ไอ้ลูก ผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงเก็บไว้
เคนชิโร่อ่ะ ไหนไม่มีละหมดละ พอไปมาจริงพลาดที่บังคับต้อง
นี่ไอ้นี่น่าสนนะตรงนี้น่าสนเตะแม่งลงไปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องกระทืบ
เฮ้ย เอาโอ้โหอะไรวะ
แจกส้นตีน
ป้า
ตายยังอ้าวยังไม่ตาย
เอออืด
โอ้ขอยิงขาเถอะ
โอ้โห
โหดมากครับยิงขาทีกระเด็นไป2โยชน์ บอกแล้วลูกผู้ชายตัวจริงคิดเลดฟิล คิดดินแดง
คิดดินเด ไอ้นี่ไงกระสุนลืมลูกซองไงโหลืมให้ยังไงวะเนี่ย
อ่าฮะ กับเชว่า มาล้างหม้ออะไรเงี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมให้อากาศ
อ่าฮะ โอเคแป๊บหนึ่งจัดของก่อน โอเค เอาดิกด
ของ อ่ะ
คิดดินแดงกับเชว่ามาล้างหม้ออะไรเงี้ย เป็นคนใช้อะไรเงี้ย
แสดงว่าอโรมาเอามาล้างหม้อ
เอามาล้างหม้อ สร้อยค่อยเน่ไม่ใช่เข้ามาจะขืนใจ
นี่ก็คนถิ่นเลยเนี่ย
เป็นผู้หญิงเกมไออันเนี้ยเป็นผู้หญิงผิวขาวคนเดียวในเกมนี้
เออจริง
ไปเอาปืนลูกซองก่อน
เฮ้ยจิวก็เอ้ยจิวไม่เอาไม่เอาไม่เอา spoil ไม่ได้
spoil เอ้ย แบบ
แบบไปเอาตังดู
เล่นกันจนขนาดนั้นขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวนะจัดไปนี่โอเค จริงลูกซองพี่เป็นคนไม่ชอบใช้ลูกซองนะเพราะลูกซองมันยิงได้
มันก็
damage ที่ตับหน่อยนึง
งั้นจะแกล้งผมงั้นจะแลกกับผมปะล่ะจะแกล้ง
ไม่เอาหรอกไม่เป็นไรไม่จำเป็น
เธอจะแกล้งนะ เอ้ยพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตรงนี้มีของ
อะไรอะ เยอะแยะเหลือเกิน
เฮ้ยกระสุนปืนพก
โอ้ให้กระสุนปืน
อ้าว
หลับตาก็เจอแล้ว
ครับปะ
ในฝันอะไรเงี้ย
อันนี้มีทริคครับจะยิงหัว
ก็อยู่แล้ว
มันต้องหักคอ
ต้องหักคอจิ้มแจ่วเหมือนกัน
What's wrong?
ขอกอดเลยทีเดียว
ลูกสองใส่กระโปรง
They may still be here.
มันอยู่นี่แน่ๆมันยังกินน้ำจิ้มไก่กันไม่หมดอะไรเงี้ย
แสดงว่ามีเป็นโถเลยเนี่ย
มีเป็นโถใช่ น้ำจิ้มไก่หรือยาดองอะไรเงี้ย
ขอยาดองหน่อย นี่ขอยาดองนี่
คลิป
คิดเอาคิดดิ
ยิงไม่ถามกูเลยอะไรเงี้ย โดนหัวเกลือขึ้นมาทำไงอะไรเงี้ย
เงินหัวขึ้นมาก็จบครับภารกิจจบเกม
ใช่
เอ้ย
วิ่งมาเร็วเหลือเกินจะไม่ทันได้เล็งเลย
ขาคุณเธอขาคุณเธออ่ะ
อ่ะ
จัดการ
เรียบร้อย
จบแค่นี้แหละ
<laughs> โอ้โหโถเอ้ย
ไปเก็บของไปครับจบไป
อะโถเอ้ย
จอกนี่ลุง
เรียบร้อย ไม่
อ้าว หมดเลย
เหมือนมันจะลอยแต่มันไม่ลอยอะเมื่อกี้ใช่ไหม
คือแบบมันกำลังจะรออยู่แล้ววิ่งเข้ามาหักคอเฉยเลย
เออครับ
มีรู้สึกว่าจะมีเอา
ก๊อปแก๊ป ลูกซองไม่ใช้เลยเนี่ยสักนัดเลยเนี่ย
ไปเลย
ไม่ลูกซองก็ไม่ล้มดิลูกซองหักคอไม่ได้ดิ
ใช่ลูกซองนี่คือแบบไม่ล้มแบบปิว
ใช่ไหม ทำไมอาใช้บ้างก็ได้
โอ้
แจกหนึ่งนัดพอ อ่ะนั่งดิพี่นั่งโอ้ไม่นั่งนอนเลยนอนก็โดนตีน
เอ้า ทำไมวะทำไมวะโอ้โห
อ้าวโอ้ไม่ทันเนี่ยก็จะพุ่งไปโชว์ริวเคนต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเตะหัวโขกบันไดไง
เอ้ย เอ้ยยิงขว้าง บัลเลยิงที่ยิงขว้าง สวัสดีป้า เจ็บเข่า คอจิ้มแจ่ว
โอ้ โห ผมเล่นอะไรเนี่ย เอ้ย
<laughs> ขบอน
กระสุน
ยืนดู
เพียง
ส้นตีนไม่เอาเฮ้ยปะพี่โดนทั้งนั้นไม่สุมันละ โดทุกอย่าง
อ้าวไม่เอา เฮ้ยเหี้ย
ยิงขาดิเอ้ยนั่นแหละ
เฮ้ย
จ้าไม่ทันจะจิ้มจะหักคอจิ้มแจ่วไม่ทันอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ยกระสุนเดี๋ยวรู้สึกว่ากระสุนนี่จะแย่งทั้งหมดเลย
ว่าไม่ซีเรียสอยู่แล้วไม่ต้องห่วงบอกแล้วไม่ต้องห่วงเล่นเถอะพี่อยู่ได้อ่ะมาจากไหนวะไม่เร็วกว่าพี่
อ่ะ อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกกระสุนพี่เยอะแยะ บอกแล้วเปิดตู้เย็นก็เจออะไรเงี้ย
เปิดตู้เย็นเจอใครเอากระสุนมาแช่ตู้เย็น อร่อยเลย
<laughs> เปิดตู้เย็นก็เจอไง โหดมาก อ่ะ
ไงเจอบอสคราวนี้จะฆ่าหรือจะพางเข้าห้องอบ
ต้องพาเข้าแบบเพราะว่าคือตรงนี้เป็นจุดที่พี่ไม่ชอบของภาค5เพราะว่ามันแบบว่ามันมีจุดวิธีฆ่าของมันอยู่แล้วอ่ะเราใช้วิธีแยกวิธีไม่ได้อ่ะเล่นรอบแรกนี่อาจจะฆ่าต้องฆ่าตามวิธีมันอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกไม่ค่อยเจ๋ง
ไม่เอาอ่ะเราจะฆ่าแบบเอากระสุนปืนฆ่าครับ
ไม่พอพี่ว่า ไม่พอหรอก
เออ
ถ้าเล่น
บอสมันโหดมากเลยนะตอนเนี้ยจริง
ถ้ารอบสองอ่ะได้อยู่แต่รอบแรกอ่ะไม่ได้รอบแรกก็
ๆโอ้รอบสองไม่ได้ก็ว่าแล้วพี่รอบสองนี่เล่นปกติอ่ะก็ได้แล้ว
อ่าฮะ
อะไรนะ RPG และขีดจำกัดอ่ะ
อ่าฮะ
คือมึงยิงทีนี่แบบ ทั้งหนูทั้งอะไรนี่แบบเหลือจะซาก
นี่ไงเราจะมาเจอนี่คือน้ำจิ้มไก่
น้ำนี่น้ำจิ้มไก่อ่ะเนี่ย
อ่าฮะ มันกินกันเยอะมากมันเลยกลายเป็นยาดองอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
เอาดี โอเคขอบคุณ
แล้วใครมานอนตายตอนนี้เนี่ย
อะไร
ไม่
เฮ้ยนี่พี่มาเอากระสุนนี่
ไหน
นี่ครับ เอาไป
แตง much appreciated
7 นัด
much appreciated
เอาไป
เก็บให้หมดช่วงนี้
สั่งไปดีกว่า รู้สึกผิดหวังช่วงกระสุนเยอะ
เรื่องการโดเป็นความผิดวิญญาณอยู่แล้ว เฮ้ยมีเรื่อง อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เตะบันไดนี่มีเรื่อง
นี่ตรงนี้มีเหรียญพี่เนี่ยมองขึ้นไปตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
อ่าฮะยิงเลยยิงเลย
พี่ยิง
คิดมือไม่นิ่งเลยนะยิงโดน ยิงโดนไอ้ตรงท่อเหล็กแต่แม่งได้ด้วย เจ๋งจริง
เอา เก็บหมดแล้วพี่
โอ้โหโดนโด
โอ้ตังเรามีอะไรเนี่ยโห 8,000
เอ้ย พี่ไม่รู้แหละของแต่หลักๆก็ไม่ค่อยได้อัปเกรดเท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่าถ้าเราไม่ตายนะตายถึงได้อัปเกรดใช่ไหมตายกันจบ
กะรวยเลยทีนะ
chapter
จบ chapter
แล้วกันที่นี่เนี่ยเฮ้อน้ำจิ้มไก่กระจาย
แสดงว่ากินจนท้องแตก
กินจนท้องแตกไอ้พวกนั้นมันจับยัด
ไอ้นี่ยังรอดอยู่นี่ยังรอดอยู่
โอ้โห ดีนะเนี่ยที่ไม่ได้กินข้าวเช้ามา
เฮ้ยน้ำจิ้มไก่อร่อยไหม
เฮ้ย ใครให้มึงกินอ่ะ
เออ
มีบางอย่างเอามาให้เรากิน เออร์วิน
เขาได้ทาง
เขาได้ทางที่เขาเอาเว มันถูกจัดฉากขึ้น เอา
เฮ้ยนี่วิธีทำน้ำจิ้มไก่
เฮ็ดดีๆนี้มีหนังโป๊อยู่
เอา
เอาไปแจกจ่ายด้วย
เจ๊ไก่ ไหลเลย
ไล่เลยงี้ไล่เลย ไม่ไหวแล้ว เอาไป HQ ดู HQ จะได้รู้ มียาบีแหลมมากเอื้อ
Hey, hang in there.
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป โหนไว้ก่อนโหนไว้ก่อน โหนไว้ก่อนโหนไว้ก่อน hang in there เป็นไงบ้างเขาโหนไหมไม่โหนละ ฉันเห็นใครบางคนเขาวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยซอมันตัดไม่ใช่
ซอฉันเห็นใครตัดบางคนอะไรเงี้ย โอ้แปล Google มากอ่ะ เคิร์ดได้ยินป่ะเคิร์ดก๊อปปี้ได้ป่ะไอ้หนังโป๊อ่ะ เออวิ่งเอาไปแล้วอ่ะ
เอาทีมอยู่ข้างล่าง
เอาทีมข้างล่าง
ดาว เจอ
ยิงเล่น ยิ่งแปลยิ่งมั่ว น้ำวันยิ่งแปลยิ่งมั่ว มองหน้า
พูดขับยากของทหารนะขี้เกียจแปลมั่ว
จะเอาหาไปไหนเนี่ย
เอ้ยมีกระสุนด้วยพี่เก็บ
โด
โหทหารใจดีทิ้งกระสุนให้เราด้วย
อ่าฮะ เก็บ
ไป
ดีมาก
หยัด
ต้องถีบเปิดดีๆไม่ได้ไง
ไม่ได้เพราะ รู้สึกว่าจะเป็นลูกเรียน
อ่าฮะ
หัว
ถีบได้ชูดพี่จำได้ว่าตอนเล่นสมัยเพย์3พี่เล่นเพย์3พี่จำได้ว่าพี่เคยใช้มีดฆ่าเลื่อยได้นะ
ได้ก็ปาระเบิดแฟลชให้มัน
ไม่ใช่ระเบิดมีดอย่างเดียวทิ้งทุกอย่างแล้วใช้มีดอย่างเดียวได้ challenge นี่เคยลองเล่นอยู่สนุกดีเหมือนกัน แต่คงไม่ทำตอนนี้หรอกขี้เกียจ
เลยแบบ
อันนี้ไม่ทำหรอกขี้เกียจ เสียเวลาฆ่าเลื่อย
แล้วถ้าเกิดจบวันนี้จะต่อ chapter เลยครับ
เอา chapter เดียวก่อนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยมาต่ออีกทีหนึ่ง
เฮ้ย
เพราะไม่รู้ไงคือปัญหาคือน้องหลายคนว่ามาขอมาเลยพี่เล่นกับผมหน่อยเล่นกับผมหน่อยพี่ก็ ครับไปก่อนอะไรเงี้ย
<laughs>
คือไม่รู้ไงก็ก็อยากเล่นด้วยอยู่หรอกแต่ว่าคือบางทีมันเล่นได้2คนนะที่ถึงอยากให้ไปเล่นไอ้เกม Sonic All Star Racing อ่ะ
นี่
เล่นต้องเล่น8คนเนี่ยใช่ไหม
<laughs>
8คนน่ะแล้ว ยิงของใส่กันสนุกจะตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อย
ต่อจะตาย จะ
มาเจอห้องอบซาวน่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะดูวิธีการฆ่าบอสแบบประมาณ 0.50 วินาที
อ่าฮะ อบซาวน่ากันกระจายงานนี้
มันมีแต่กระสุนปืนพกวะใครมันเอามาวางไว้เนี่ย
เก็บมา
โคตรเยอะเลย
ปืนกลนี่ว่ะเก็บมาแก
มีอะไรเก็บหมดใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ เอากระสุนวิ่งมาละ
อ่ะมาเอากระสุน
ยัดใส่นม
ตอนนี้ <laughs>
จะใส่นม
Thanks for the help.
Thanks for the help นี่ ไป
อะไรนะขอบคุณสำหรับนรก
Help ไม่ใช่ help Thanks for the help แปลมั่วแล้วช่วงนี้ <coughs> มาละ ฮะ เอือ ดับดิน กุญแจ
ติงอะไร
จิ้ม แต่จิ้มอะจะเฮ้ย
จะ
มาแล้ว น้ำจิ้มไก่เดินได้
มันคือนรกอะไรกัน
<laughs> ลกอะไรกัน มันคือน้ำจิ้มไก่เดินได้มันรวมร่างกับคนแล้วโอ้โห
แสดงว่าคนนี้คลั่ง น้ำจิ้มไก่แบบ
น้ำจิ้มไก่
ระดับคลั่ง
<coughs> เป็นไก่ที่วิวัฒนาการมาจากภาค4อะไรเงี้ย
วินิหารน้ำจิ้มไก่ไปแล้วเรื่องนี้
<laughs>
I think that's what got Alpha Team.
แต่
แต่คิดว่าไอ้พวกมันได้เอามา
ที่มันเอา ทีมอัลฟาไปโดดหลบนั่นแหละ น้ำหน้าหนึ่งรอบ
เฮ้ยทำไมกระโดดไกลอย่างวะ
นั่นดิ เหมือนเมื่อกี้มันไม่ได้โดดมาทางนี้แต่โดดทางนี้แล้วกันโอเค
อ่ะไปหนีไปเดี๋ยวผมกดสวิตช์เองพี่รอ
ปา อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพี่จุดพลุก่อนจุดพลุเรียกพวก
ดีกว่า
เฮ้ย
อันนี้ดีกว่า
โอ้ <laughs> โยนทิ้งโยนขว้าง
อุ้ย นี่พี่ไปรออยู่ที่เตาอบเลยตรงนั้นอ่ะเออเดี๋ยวผมรออย่างงี้
ไม่เอาไม่อยากเข้าซาวน่ากลัว
แล้วรอให้มันแดกไอ้ถัง แต่มันไม่แดกก็ซวย
อ่าฮะประตูปิดดีมาก
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงให้มันแดกไปก่อนเออนั่นแหละแล้ว
เออเรียบร้อย
ล็อก อ่ะ จบไม่เป็นไรพี่ทาง
ตาย เออเฮ้ยมีเรื่อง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  reload
บวกเหรอได้
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง
เสีย ได้เสีย
reload
เสียเชี่ย
โอเคไป เข้าห้องซาวน่าได้
ไป
มาดิเฮ้ย เออบอกให้มาก็มา
ฆ่าเลยดีกว่า
จะปิดก็บอกด้วยนะ
ไปอบคิดได้เลย เลยดีกว่า
เอาปิดเลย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 
ไป เฮ้ยยิงสกัดไปหน้านั้นหน้านั้น มึงอย่ามามึงอย่ามา
เออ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 โดนจับ
อ่ะรับไปตายพวก
ตายตายตายเอ้า
เฮ้ย เอา
บอกเลยกดก่อนตายเบยเห็นไหม
เกือบแป๊บ
บอกให้กดก่อน ไม่ทันการเลยเห็นไหมโดนอบซาวน่าด้วยเลย
เกือบแป๊บ
โอเคเลลี่เลยไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน
กี้ มันอะไรวะ
ไม่ก็คือโดนจับกลับเข้าไปไงถึงบอกว่าควรจะกดก่อนอ่ะแล้วยังไงต่อเนี่ย
ผมกดไปแล้วแต่เชฟว่ามันแรงน้อยมันเลยกดช้า
โอ้เซ็งเลย
จะดูกล้ามไม่ได้เยอะเหมือนคิดนี่
อ่ะฮะ
อย่างนี้ต้องให้คิดกด
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่โอเค กดข้ามกดข้ามไงวะเออ
เชฟว่าเอ้ยไม่ใช่ skip
skip ไป อ่ะจุดพลุเรียกพวกก่อน
เอาไป พูไปอีกคนนึง
จุดพลุเรียกพวก
อันนี้พูแฟดก็ไม่ใช่
แฟดทำอะไรมันได้
ไปอันนี้คว่ำเลยคว่ำเลย
ฮึ
ยิงแม่งเลย
หนักซะเหลือเกิน
แม่งกี่บาทเนี่ยยิงเขาช็อปเปอร์เนี่ยตลอดชีวิต
ไม่มีกูมีพารอดไม่กลัว
ตลอด
เมื่อกี้ยังไม่รอดเลยนะแต่พารอดคนนะไม่รอดไงเข้าใจไหม
อันนี้พะล่วงอันนี้พะล่วง
ได้บิช
แตก
แคก
เข้าไปเลยกระสุนฟรีไม่ต้องซื้อ
วอก ทิ้งขว้างทิ้งขว้าง ทิ้งขว้าง
ไม่ต้องเก็บด้วย
ทิ้งขว้าง
แต่ไม่แจ็คเข้าเนื้อเอาไป
ทิ้งขว้าง
หายละ
ตายเพน
ไม่ ชอบเติมกระสุนฟรีเลยชาวบ้านใช้ไม่ได้นิสัย
มันเข้ามาทางไหนวะ
กดเลยกดเลยเฮ้ย
มามันหายตัวไปแล้ว
ไปป่า
น็อกไปก่อนแล้วกัน
ใต้เท้าใครจะใต้เท้าใครใต้เท้าใครใต้เท้าพี่ใต้เท้าพี่
นั่นแหละที่ต้องการอุ้ยเต็มหน้าเลยทีเดียว
แดกให้มันแดก
ยิงดิ
ยิงเลย
นั่นแหละ
ฆ่าแม่งเลยกระสุนปืนเนี่ยแหละไม่ไหวละ
โอ้ยแล้วมาติดตัวที่เต็มหมดเลย ออนชัยนั่นแหละ
เอาดิ เอาดิวะกระสุนเยอะกระสุนเยอะ
รอนี่นะวิ่งวนละ
เออ ไม่ได้ไม่ได้จะกดเลยปะล่ะหรือจะรอ
จริงเราควรล่อมันมาฝั่งนี้มากกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
นั่นแหละควรล่อมาฝั่งนี้มากกว่าเพราะฝั่งนี้มันจะเราจะได้เดินไปกดสวิตช์ทันไง
ผมรอเอง เฮ้ย
ยิงได้ไหมเนี่ยได้วะ
เฮ้ยมัน บักได้ ยิงรอดเลยครับยิงรอดดูด
มาหายตัวนี้อีกแล้ว โอ้แม่งวางจริง
อะไร ใต้เท้าใครอยู่ใต้เท้าใครอยู่ใต้เท้าใครอยู่ใต้เท้าพี่อีกแล้วไปละ
เท้าเราไปหลบ เอายัดนม
มันต้องอย่างนี้ดิ เอาเข้าไป หนีก่อนละกู
จริงคนรอบมาฝั่งนี้ดีกว่า
ยิงไหลยิงไหล
ไอ้ผีแม่งก็ไม่ยอมทำ <laughs> ไม่ยอมทำตามแผนเลยอ่ะ
ฉลาด ใครว่า AI เกมนี้โง่
หายตัวอีกแก
โอ้ ดู
ไม่ยอมเป็นไปตามแผนอย่างนี้แหละ
อยู่เท้าใคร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 
เท้าพี่อะพี่ว่านานไง
นั่นไงเร่งคิดอย่างเดียวเลย
อ่าฮะ
ตัวเมียแน่นอนตอนนี้
รอไงอุ้ยเต็มหลังเลยทีเดียว
เออโอ้โห
กดเลยเข้าไปกดเลยเข้าไปกดเลยวิ่งอ้อมไปกดเลยวิ่งอ้อมไปกดเลย
กดยังไงล่ะเนี่ย กดแม่งละไม่รู้ละ
อ่าฮะ
เฮ้ยดักหน้าฐานก่อนดิอย่าดึงกูนะ
อ่าดีมากโอเคพอละ จะไป2นัดได้นัดเดียวดีมาก
เอา
Burn everything มาเบอร์ยบอยโตอะไรตัวเบอร์ตัวสกิลิปมาอีกแล้ว เราไม่เป็นอ่ะไม่เคยฟัง
ว่าจิตเจนถึงอ่ะ
เย้ ตา
เอารับ เธอชาจะกระสุนปืนนี่ได้แหวน
เนี่ย <coughs> เนี่ยคือจริงๆที่พี่ไม่ชอบของภาคนี้ก็คือตรงเนี้ยคือทำไมเราต้องมาคอยฆ่าตามแผนมันด้วยอะไรเงี้ยไม่เข้าใจคือ
แบบ
อย่างภาคสี่
อะไรที่เป็นแบบแผนขึ้นไปมันก็ไม่ค่อย
คือแบบภาคอย่างภาคสี่เนี่ยเราจะฆ่าได้เราต้องมีวิธีเราต้องใช้ปืนของเราอะไรเงี้ยใช่ไหมของภาคสี่อ่ะ
ภาคแรกๆมันก็นะ
อ่าฮะ Thanks ไป
แห้ง
แทงอุ้ยเจ็บอะไรเงี้ย
<laughs>
แทงเจ็บ
คิดลึกไม่ได้
ยุดขี่ใส่เข้าไป ยัด
ถีบ
ไม่ถีบไม่ถามเลยทีเดียว
ถีบอัดหน้าเลย หลังแอน
อัดหน้าเลยทีเดียว กระสุน
โด
กระสุนกลางวันมันเป็นยี่เอ้ยมันกระสือ
เอา
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เหรียญ
เหรียญอย่าดันดิ ไม่โดนเลยเห็นไหม
เอา
เปลืองหนึ่งนัด
จะ
อะไร เรียบร้อย
วันจบ chapter ละเดินเล่นในลิฟต์
ฮะ
พอเหอะ
<laughs> เดินเล่น
Come on!
พอเถอะ
ยังไง
Okay.
โอเคเรียบร้อยเย้
จบ จบ chapter
คือมันจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเกมนี่แปลกๆเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันภาคนี้พี่ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ
คือง่ายก็คือง่ายไปเลยอ่ะ
อ่าฮะ ยังไม่จบอีกเหรอมาละ
ไอ้ตรงยากนี่ easy ก็ไม่ง่ายอ่ะ
อ่าฮะ อ่ะมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา มีกล้อง
โหกล้องรุ่นอะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะเก่ามาก
มา ดู
Let's go.
ไปเถอะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเฮ้ยตอนนั้นจิ้มไก่พวกนี้
เฮ้ยน้ำจิ้มไก่พวกนี้ชอบกินน้ำจิ้มไก่
หน้ากากไก่
อันนี้จริงถ้าเกิดใครเล่น RE มาตั้งแต่ภาคแรกๆอ่ะดูปักก็รู้แล้ว
อือฮึ
ว่าเมื่อกี้ใคร
นี่ตรา BSA
Got it.
เจอแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วนั่นแหละก็ดิด โอ้พระเจ้าไม่ใช่
What was that thing?
มันบ้าอะไรอ่ะ
BOW that scumbag Irving left behind to set us up.
BOW ที่เอวินเป็นเบื้องหลัง
Considering what it did to Alpha Team,
สกรรมนี่รู้สึก ว่า
สกรรมก็แปลว่าไอ้
I think we're lucky to still be breathing.
ชั่วๆเร็วเร็วซามต่ำช้าอะไรเงี้ยถูกแล้ว
Only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
เออ
คิดก็เราต้องทำงานอะไรเงี้ย
โอ้โหปักเจอ
Chris to HQ, do you
โหละ
เฮ้ย
copy?
ถึง HQ Copy ได้ไหมคัดลอกยัง
ก๊อปปี้ได้ไหม กำลังเก็บข้อมูลอยู่ กำลังตรวจสอบข้อมูล
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report.
ที่นี่มันจะไปนรกแล้ว มันตามเหมือนกับ ที่เคนเนดี
And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
รายงานมาเลย
Our
อย่างที่เราเคยเจอมา
เอดี้
transportation has been taken out too.
ก่อน
Requesting a mission update.
ขออัปเดต Data อัปเดตข้อมูลภารกิจด้วย เอวินเป็นตัวสำคัญ
mission ยืนอยู่เอาไม่ใช่
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
เราเหลือ 2 คนเนี่ยน่าใช้ไป เดี๋ยวตาทีมจะไปช่วยทีหลัง
เดี๋ยวทีมกำลังไปหา
But wait, we can't!
เดี๋ยวเราคันเลยไม่ใช่ <laughs> เราคันหลังอ่ะ
คันหลัง เอาพ่อทีมมานี่คันหลังเลยแต่ว่าต้องมีใครสักคนมันเกลื่อน
This is insane!
Feeling you're expendable?
แน่นอน
เบื้องหลังคือเกื้อน เล่นเรื่อยๆเนาะมุกเนี่ย
อืม
โอเคจบเย้
คิดได้ไงไม่รู้
เย้เอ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 โอเคก็โอ้ได้
เอส
A เลยลดลงเยอะเลย
โอ้โห อีจอกป่ะ
Eliminate 15 ตัวได้ S ตาย1แหมไม่น่าเลย
ตายหนึ่งแล้ว
โอเคก็จบกันไปเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยว chapter หน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นอีกเนาะโอเค พี่ end game กันละบายละ
ครับ
หนุกมากโอเคเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเย้ หนุกเดี๋ยวค่อยมาเล่น
ครับ
นะฮะ